สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่าน พบกันเช่นเคยนะจ๊ะ กับช่องพี่อ้อแฮนด์เมดนะ สำหรับคลิปนี้นะ พี่อ้อก็จะสาธิตวิธีการถักลายโครเชต์อีกหนึ่งลายนะ เป็นแบบง่ายๆนะจ๊ะ เหมาะสำหรับพี่ๆน้องๆมือใหม่ๆทุกท่านนะ ลายนี้ไม่ยากนะจ๊ะ ถักก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะ พี่ๆน้องๆก็ลองปรับลายนี้ไปใช้กับชิ้นงานต่างๆที่ทุกท่านต้องการกันได้นะ สำหรับคลิปที่พี่อ้อสาธิตนี้นะจ๊ะเป็นคลิปตัดต่อพี่ๆน้องๆท่านใดที่ดูไม่ทันก็กดหยุดก่อนนะจ๊ะแล้วก็กดย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะ ไหมที่พี่อ้อใช้ในการสาธิตคลิปนี้นะจ๊ะพี่อ้อจะใช้ ขนาด เส้น 20 เป็น Summer Soft พี่อ้อใช้ของวีนัสนะจ๊ะเป็น Acrylic 100% ลักษณะของเส้นก็จะออกมาประมาณนี้นะจ๊ะ ส่วนเข็มโครเชต์ที่ใช้พี่อ้อใช้หัว 1.0 มิลนะ เป็นของทิวลิปนะจ๊ะ พี่ๆน้องๆก็ลองปรับใช้ให้เหมาะสมกับน้ำหนักมือของแต่ละท่านแล้วก็ชนิดของไหมที่ใช้ในการถักสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใหม่ๆนะจ๊ะที่เพิ่งเยี่ยมชมถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนช่วยกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเวลาพี่อ้อลงคลิปใหม่ๆพวกเราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆพร้อมๆกัน พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือถักพร้อมๆกันเลยจ้า พี่อ้อจะขึ้นต้นด้วยโซ่นะจ๊ะแล้วก็ทำเป็นห่วงนะ1 2 3 4 5พอได้5แล้ว นะจ๊ะ ก็จะทำเป็น double crochet นะลงที่โซ่หลักแรกแล้วก็ปลด1ก่อนปลด2แล้วก็ปลด2แบบนี้นะจ๊ะ1 2 3 4 5 double crochet นะแล้วก็ ลงไปตรงนี้ดึงขึ้นมาปลด1ปลด2แบบนี้นะจ๊ะ1 2 3 4 5 3แล้วนะจ๊ะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5พี่อ้อต้องเปลี่ยนเข็มโครเชต์นะจ๊ะ เพราะว่ารู้สึกว่าใช้ด้ามสีนี้แสงมันจะสะท้อนนะ ทำให้มองเห็นไม่ชัดก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้สีนี้แทนนะ ซึ่งเป็นหัวขนาดเดียวกันก็คือ 1.0 มิลนั่นเอง แถวถัดไปนะ พี่อ้อจะขึ้นด้วยโซ่1ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ซิงเกิลลงไปในห่วงแรก เพื่อทำลายตรงริมนี้นะ โซ่3แล้วก็ double crochet ลงใน ห่วงเดิม 2หลักนะจ๊ะ แบบนี้นะ คั่นด้วยโซ่1หลังจากนั้นเราจะทำ double crochet ลงใน ห่วงถัดไป3หลัก 1 2 3 คั่นด้วยโซ่1 1 2 3แล้วก็คั่นด้วยโซ่1เราจะถักแบบนี้นะจนจบชิ้นงานเลย ก็คือถักลงทุก ห่วงนะจ๊ะถักลงในทุกห่วงจ้า3แล้วก็โซ่1 1 2 3 คั่นด้วยโซ่1 1 2 3ช่องสุดท้าย เป็นลายริมนะ1 2เฉพาะหลักสุดท้ายแถวนี้เท่านั้นนะลงมาตรงช่องโซ่เนี่ย แถวต่อไปก็ขึ้นด้วยโซ่3 double crochet ลงไป2หลัก ที่1 2 ตามด้วยโซ่5 1 2 3 4 5โซ่5แล้วนะเราก็ double crochet ลงไปในหลักแรกตรงนี้ ปลดค้างไว้ก่อนนะ หลักที่2แล้วก็หลักที่3เหลือเท่านี้นะเราก็ ปลดออกมาทั้งหมดเลยแล้วก็คั่นด้วยโซ่5ลักษณะลายเป็นแบบนี้ ทำทุกลายเลยเหมือนกันนะจ๊ะ1ขอโทษจ้ะหลุด หลักที่1หลักที่2หลักที่3แล้วเราก็ปลด1 2 3 4 5หลักที่1หลักที่2หลักที่3ปลด โซ่5หลักที่1หลักที่2หลักที่3แล้วก็ปลดออกมา1 2 3 4 5อีกหนึ่งลาย1 2 3 1 2 3 4 5ก็จะได้แบบนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นลายริม ถักปกตินะ double crochet 3หลัก หลักที่1หลักที่2แล้วก็หลักที่3ทุกแถวเวลาขึ้นต้นเราก็จะขึ้นต้นด้วยโซ่3พลิกกลับนะจ๊ะแล้วก็ double crochet ลงไปอีก2หลัก แถวนี้เราจะถักด้วยโซ่2 single crochet ลงไป แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็โซ่5ทั้งแถวนะเราจะถักด้วยโซ่5แล้วก็ single crochet 2 3 4 5พี่อ้อคงจะถักเร็วนิดหนึ่งนะจ๊ะ1 2 3 4 5เพราะว่าเป็นโซ่อย่างเดียว1 2 3 4 5 1 2 3 4 5จบแถวด้วยโซ่2แล้วก็ double crochet ลายริม3หลัก ง่ายมากเลยจ้ะพี่ๆน้องๆจ๋าลายนี้ 1 2 3พี่กลับแถวถัดไปนะจ๊ะริมก็เหมือนเดิมเป็น double crochet เพิ่มมา2โซ่1ตรงนี้ เราจะข้าม ขอโทษจ้ะเดิมตรงนี้จะเป็นโซ่5หลักเราก็จะข้ามโซ่มา1 2หลักแล้วเราก็จะมาลงที่โซ่หลักกลางหรือหลักที่3นั่นเอง double crochet ลงไป3ครั้ง1 2หลักที่3ได้แบบนี้แล้วนะ แถวนี้ก็จะถัก คล้ายๆกับแถวแรกแต่ว่าไม่เหมือนกันสักทีเดียวแถวแรกเราถักลงไปในห่วงเลยแต่แถวนี้เราจะถักลงในโซ่ ต่อขั้นด้วยโซ่หนึ่ง เดี๋ยวเราดูใกล้ๆกัน ลงตรงนี้ หลักกลางนะ1 2 3 ขั้นด้วยโซ่หนึ่งถักแบบนี้นะทั้งแถว ตลอดทั้งแถวเลย ข้ามมา2โซ่ลงโซ่หลักกลางเป็น double crochet 3ครั้ง ในโซ่เดียวกัน แถวถัดไป แถวถัดไปนี้จะเป็นแถวเดียวกันเลยนะกับแถวนี้จะเหมือนกันทุกอย่างเลย แถวที่1แถวที่เราเริ่มขึ้นแถวแรกนั่นเองเราเริ่มขึ้นลายแถวแรกนะ double crochet 2หลัก โซ่หนึ่ง double crochet ให้ตรงหลักของแถวที่ผ่านมา ก็คือ3หลักแบบนี้แล้วก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ทำด้วย double crochet 3หลัก สลับกับโซ่หนึ่ง ลักษณะลายที่ได้ อีกหนึ่งแถวก็ double crochet ลายริมนะ2ก็รวมเป็น3ตรงนี้ต่อด้วยโซ่5 1 2 3 4 5แถวนี้จะเป็นแถวเดียวกับ แถวนี้เลยแถวที่พี่อ้อใช้เข็มชี้อยู่นะเป็นแถวเดียวกัน หลักแรกปลดค้างไว้ ต่อด้วยหลักที่สอง หลักที่สามปลดแล้วก็รวบพร้อมกัน โซ่ห้า หน้าบ้านน้องชายต่ออะไรเสียงดังอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เสียงแทรกเข้ามาบ้างก็ขออภัยนะจ๊ะ หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม น่าจะประตูรั้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หลักที่หนึ่ง double crochet นะจ๊ะสามหลักรวบพร้อมกัน หลักที่สอง หลักที่สามแล้วก็รวบสอง สาม สี่ ห้า จบแล้วเห็นไหมจ๊ะพี่น้องจ๋า ไม่ยากไม่ยากเลย พลิกกลับ พอพลิกกลับลายก็จะเริ่มต้นจากแถวนี้เลย เหมือนเดิมนะ พี่อ้อสาธิตเท่านี้เพราะว่าลายนี้ง่ายง่ายมากๆแล้วลายก็ออกมาสวยด้วยลองถักกันดูนะแล้วก็ปรับไปใช้ ประกอบชิ้นงานต่างๆหรือว่าถักขยายเป็นผืนใหญ่ๆก็ได้แล้วแต่ความต้องการของพี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะถักเสร็จแล้วถักเป็นชิ้นงานผืนใหญ่ๆหรือจะถักเป็นผ้าห่มเด็กก็ได้นะปรับไปใช้เป็นไหมพรมอุ่นๆไว้ให้เด็กใช้ตอนหน้าหนาวพี่อ้อก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ๊ะที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันมาโดยตลอด อย่าลืมนะจ๊ะพี่ๆน้องๆท่านใหม่ๆถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะทุกครั้งที่พี่อ้อลงคลิปใหม่ๆพวกเราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆพร้อมๆกัน แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะสวัสดีจ้า